ครับสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนวันนี้นักเรียนอยู่กับวิชาภาษาไทยนะครับกับครูกล้า ภาษาไทยง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรายังอยู่ในบทประพันธ์ร้อยกรองสุภาษิตนะครับ แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเรื่องเป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ เดี๋ยวเรามารับชมเนื้อหากันเลยครับ เริ่มกันจากนะครับผู้แต่งและลักษณะของบทประพันธ์นี้นะครับ ผู้แต่งก็คือพระยาอุปกิจศิลปสารนะครับหรือว่านิ่มกาญจนาชีวะ เป็นบทร้อยกรองที่เรียกว่าโคลงสลับกาบ ประกอบด้วยโคลงสี่สุภาพนำหนึ่งบทแล้วก็ตามด้วยกาบยานีสิบเอ็ด ซึ่งจะมีเนื้อหาขยายความจากโคลงนำอีกเจ็ดบทนะครับ จะกล่าวถึงผู้แสวงหาความรู้แล้วก็รู้จักใช้ความรู้นั้นๆในสิ่งต่างๆนะครับที่ทำให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับผม ครับทีนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนลองมาฟังบทประพันธ์นะครับว่าเวลาท่องกันเป็นบทอาขยานนี้ นะครับเขาจะท่องกันในจังหวะยังไง นะครับมีทำนองแบบไหนนะครับเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วรับฟังเลยครับ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ของพระยาอุปกิจศิลปสาร ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มหนึ่ง การอ่านทำนองเสนาะ มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชาเชี่ยวแห่ เพราะใคร ไฟศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ
มวลผู้ชูปรีชาสวิทยาไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ไดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมีพิจารยน ผู้นั้น จักพลันดล พิพัฒน์พ้น จากพันนา ควรเรา ผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจ การศึกษา อบรมบ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้จากชีว่า มีปัญญา ไม่สมฐาน ต้องหัด ดัดสันดาน กอบวิจารณ์ใช้ปัญญา
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับบทประพันธ์ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนได้ ฝึกท่องกัน นะครับลูก หากมีเวลาว่างนักเรียนก็ฝึกท่องนะครับ ครับต่อมานะครับก็คือเนื้อหาของบทประพันธ์นะครับ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ นะครับ ว่ามีความเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เขาบอกว่านะครับเนื้อหาของบทประพันธ์ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับ เกี่ยวกับคนที่มีความรู้ เพราะหมั่นแสวงหาความรู้ เด็กจึงนะครับ ควรตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ อบรมบ่มนิสัย รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยเหตุผล ปัญญาก็เหมือนกับอาวุธนะครับ ถ้าใช้เป็นก็จะเกิดประโยชน์มากมายนะครับ แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดนะครับ ก็จะเกิดโทษมากมายเช่นกันนะครับ นักเรียน สำหรับข้อคิดนะครับ ควรแสวงหาความรู้และนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ นักเรียน ครับ เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ให้นักเรียนได้ทำกัน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ถึงหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ นักเรียนก็จะเป็นแบบฝึกหัดจากหนังสือนะครับ แล้วก็ครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ ใช้เวลาว่าง หมั่นทบทวนบทร้อยกรองนะครับ คิดว่าเมื่อเปิดเรียนมาแล้วนะครับ ครูก็จะให้ท่องเก็บคะแนนอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้นักเรียนหมั่นศึกษาเกี่ยวกับบทร้อยกรองสองบทนี้นะครับ และเราก็จะมีอีกหนึ่งบทนะครับ ที่เราจะต้องท่องจำในชั้นป ห้า นี้ นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนเป็นอย่างมาก นะครับ สวัสดีครับ